Good morning. 다시 날이 밝아. 당연하게 늘 추워지진 않더라. Present is given. 좀만
ใส่เป็นตรุษจีนได้เลยมาช้อปปิ้งของมือสองต้อนรับปีใหม่กันสักหน่อยส่งท้ายปีเก่านะจ๊ะนี่
더 힘 을 내. I'm here for you.
จากร้าน 39 บาท
Let your day be.
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ก็มีความตื่นเต้นเขินอายเพราะฉันมาคนเดียวนะคะ
Remember your
ก็คือมันใกล้บ้านมากฉันก็เลยชอบมาช้อปปิ้งที่นี่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไรไปแต่งตัวกันอีกบ้างนะจ๊ะบอกเลยว่ารอบเนี้ยคิดในหัวว่าอยากจะได้ชุดแบบปีใหม่แบบชุดแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตามที่คิดไว้หรือเปล่านะโอเคเข้าไปข้างในกัน
다시 날이 밝아. 당연하게 늘 추워지진 않더라.
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกเสื้อผ้าเมื่อกี้แอบเห็นแล้ว ก็คือเมื่อกี้ Pipo เดินดูแบบรอบนึงไม่ถึงรอบหรอก แต่ก็มีแบบเตะตาดูนะจ๊ะ คือ Pipo ชอบมาที่นี่เพราะว่ามันมีที่จอดรถเว้ย แล้วก็ของมันเยอะดีอะแล้วก็เหมือนมีของดีๆเยอะนะ เมื่อกี้ดูเล็งตัวนี้ไว้ มันเป็นเสื้อเชิ้ตปกติ แต่มันมี detail อะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างเป็นห้อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเดี๋ยว Pipo จะแอบไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงว่า เอ้ย มันยังโอเคอยู่หรือเปล่า นี่ตัวนี้ก็น่ารัก มีแบบเสริมไหล่ด้วยอะ เดี๋ยว เก็บไปก่อน หยิบตะกร้าแล้วหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบที่ตะกร้าหรือจะจบที่ถุงอีเกีย
Present is given. 좀만 더 힘을 내. I'm here for you. I let your day be. Remember your blue. You're not just a shell you're in. Oh, keep your good hair that shines in you. Fall, let it fall.
ทาดาได้มาแล้วหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวเราจะมาชั่งกิโลนะจ๊ะว่าทั้งหมดเราจะเสียหายไปเท่าไหร่จ้ะทุกคน
All the chains that bind you fall. Oh.
1,321
날 들여
มาจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าเราไปช้อปปิ้งของมือสองชั่งกิโลขีดละ39 บาทที่ชินจูกุสาขารามอินทรากม8เราได้อะไรมาบ้าง อันเนี้ยไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนก็คือไปเองเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านจ้ะปีโป้คิดว่าอนาคตเดี๋ยวจะไปสาขาอื่นบ้างถ้ามีเวลานะทุกคน แต่ปีโป้ชอบสาขานี้คือมันมีที่จอดรถมันง่ายมันสะดวกสบายมันใกล้บ้านฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมาดูกันว่ารอบนี้เราได้อะไรมาบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าจะมีบางชิ้นที่ปีโป้จะเอามา DIY เดี๋ยวปีโป้จะรวมไว้ในคลิปนี้เลยละกันนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยจ้ะเริ่มกันที่เสื้อตัวนี้เลยเป็นชิ้นแรกที่แบบเห็นแล้วคือเฮ้ยมันสวย คือถ้ามองข้างหลังเนี้ยมันเป็นลูกไม้ที่แบบสวยมากนะทุกคนแต่ข้างหน้าก็คือมีความอะไรคะมีความแม่ค่ะมีความแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสื้อผ้าแบบสไตล์แบบคุณแม่แต่ปีโป้ชอบลายลูกไม้มากลายลูกไม้มันสวยมากก็เลยกะว่าจะเอาเสื้อตัวเนี้ยมา DIY นะทุกคนด้วยความที่แบบเราชอบลูกไม้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยราคาชั่งกิโลอ่ะอยู่ที่135 บาทเดี๋ยวเราจะมา DIY เสื้อตัวนี้กันนะจ๊ะว่ามันออกมาแล้วเป็นยังไงที่จะ DIY อ่ะอยากจะมาใส่ให้ทุกคนดูก่อนว่าเฮ้ย before after มันแตกต่างกันยังไงเนาะโอ้มาเริ่มกันเลยนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเสื้อที่แบบว่าเราช้อปปิ้งมานะทุกคนมันเป็นทรงแบบทรงคุณป้าทรงคุณแม่มากแต่ปีโป้อะชอบลูกไม้มันมากเลยอะไม่รู้ทำไมอะชอบความลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวจะเอามา DIY คือภาพในหัวที่คิดไว้อะ อยากจะ DIY เหมือนเสื้อของ H&M แบบเนี้ย แต่มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหมซึ่งปีโป้กดสั่งริบบิ้นมาจาก Shopee ซึ่งวันนี้มาส่งแล้วเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะ DIY เสื้อตัวนี้ก่อน อันนี้ก็คือโบที่สั่งจากใน Shopee มานะทุกคนก็คือเป็นโบแบบขนาดใหญ่เลยน่าจะประมาณ5นิ้วที่สั่งมา before อันนี้ก่อนละกันนะทุกคนจำภาพนี้เอาไว้จ้ะ จะให้ดูว่าเสื้อตัวนี้มันจะมี detail อันนี้เว้ยทุกคน นี่เสื้อสมัยคุณแม่ของเราคือละเอียดละออนะจ๊ะตรงนี้ก็คือเป็นผ้าอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็ใช้แปะแปะอันนี้แปะเอาปีโป้กับว่าจะเอาผ้าชิ้นนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราจะติดโบแล้วก็ติดมันไปแบบนี้ปีโป้สั่งริบบิ้นมา2หลานะทุกคนเราก็จะแบ่งครึ่ง จะตัดครึ่ง ให้มันได้1เมตรเส้นละ1เมตร เราก็จะได้ริบบิ้นทั้งหมดเนี่ย4ชิ้น4ชิ้นนี้ก่อนที่เราจะเย็บเราจะใช้ไฟแช็กในการแบบว่า ลนขอบ ริบบิ้น โอเค มาเราจะมาเริ่ม DIY จ้าอุปกรณ์ของเรา It's a เข็มเราก็ได้ It's a เข็มวะติดโบตรงไหนดีซึ่งพี่โป้คิดว่าเราจะติดโบประมาณตรงนี้มาเข็มหมดไว้ประมาณนี้เดี๋ยวขอลองก่อนนะว่าใส่แล้วมันแบบ ผูก เหมือนมันต้องมี3โบป่ะวะ อย่างนี้ไหมประมาณนี้ค่ะประมาณนี้น่าจะโอเคเย็บเลย เย็บเสร็จแล้วจ้ะมาดูกันว่าใส่ออกมาแล้วมันจะสวยเหมือนที่เราคิดไว้ไหม นี่จ้าน้องโบของเรา DIY ง่ายๆทุกคนอันเนี้ยสามารถทำเองได้เลยนะเดี๋ยวพี่โบจะมาแต่งตัวแมทให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเนอะว่าแต่งออกมาดีๆแล้วอ่ะมันจะสวยมันจะเป๊ะมันจะปังขนาดไหนกับเสื้อผ้าที่เราช้อปปิ้งกันมานะจ๊ะกับช่วงแมทต์ดีๆก็นำเทรนด์ตัวแม่ได้ง่ายกับปีโป้จ้าโอเคไปเริ่มกันเลย จะใส่อันนี้ ตบมือค่ะรออะไรคะนี่ก็คือการ match ชุดให้ทุกคนได้ดูเลยแต่ว่าใส่ออกมาเต็มๆแล้วก็คือได้เป็นลุคนี้ทุกคนนี่ลืมภาพจำเดิมไปเลยนะว่ามันเป็นเสื้อแบบคุณแม่เสื้อแบบสไตล์คุณป้าอะไรเงี้ยแต่ใส่ออกมาแล้วก็คือมีความแบบน่ารักมีความแบบแฟชั่นในยุคนี้มากๆทุกคนนี่แค่เติมโบเข้าไปชุดก็คือมีความน่ารักแล้วนี่จ้า match กับถุงมือแล้วก็แบบถุงน่องใส่ที่คาดผมตาข่ายอันนี้ก็คือออกงานได้เลยค่ะจากเสื้อคุณแม่สไตล์คุณป้ากลายมาเป็นชุดนี้น่ารักเก๋มากแก ฉันชอบนี้เดี๋ยวหาโอกาสใส่ออกงานซะหน่อย มาแล้วจ้ะและนี่ก็คือลุคที่แบบจัดเต็มแบบสุดๆเลยนะทุกคนใส่ทั้งแว่นใส่ทั้งที่คาดผมใส่ทั้งถุงมือใส่ทั้งถุงน่องนี่ค่ะลุคนี้ก็คือสามารถถ่ายปกแฟชั่นนิตยสารใดๆได้เลยสามารถออกงานได้เลยสำหรับชุดนี้ นี่เป็นไงคะ จากชุดคุณป้ากลายมาเป็นชุดนี้ทาดาทาดาทาดาน่ารักอ่ะชอบอ่ะปรบมือค่ะปรบมือ ทุกคนถ้าชอบจงกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะไปต่อที่ชุดต่อไปจ้ะว่าชุดต่อไปเราจะ match ออกมาได้เป็นลุคไหนนะจ๊ะมาต่อกันที่ชุดมือสองอันนี้ที่เราได้มาราคาไม่ถึง200ทุกคนอันนี้มันเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยนะเป็นเดรสแบบผ้ากำมะหยี่อะทุกคนจริงๆอันนี้มันดูเหมือนเป็นเสื้อแต่ปีโป้คิดว่าจะใส่เป็นเดรสแบบสั้นๆแล้วปีโป้ชอบ detail ที่แขนมากมีความแบบระบงระบายระโบระแบ้แล้วมีความโบอะไรอย่างนี้และตรงแบบหัวไหล่เนี่ยก็มีแบบเสริมน้ำเหรอเสริมฟองน้ำด้วยก็เดี๋ยวจะมา matching ชุดนี้ให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะว่าจากชุดมือสองขีดละ39 บาทใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันจ้ะมาแล้วและนี่ก็คือลุคที่2ของเราแบบเต็มๆนะทุกคนปีโป้ match กับถุงน่องสีแดงแล้วก็รองเท้าหัวแหลมสีดำแล้วก็ใส่แว่นอันนี้นะจ๊ะกับลุคนี้ กับเสื้อมือสองขีดละ39 บาทตัวนี้ก็คือไม่ถึง200นี่ค่ะ น่ารักมากเลยอะชอบความแบบ detail อันเนี้ยเธอ ฉันรู้สึกชนะเวลาฉันแบบ match ชุดแล้วมันมีความสวยมีความเก๋มันมีความแฟชั่นมีความแบบว่าไม่ตะโกนเกินไปหรอไม่ตะโกนเกินไป เนี่ยคริสต์มาส ต่อกันที่ชุดต่อไปก็คือเป็นเดรสสีแดงอันนี้จ้าบอกแล้วว่าฉันหยิบเสื้อมาแต่ละตัวก็คือให้เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฉันก็เลยเลือกเดรสสีแดงอันนี้มาแล้วคือมีความน่ารักมากทุกคนให้ดู detail ใกล้ๆมันคือเป็นดอกไม้แบบเนี้ย แกแล้วก็คือเป็นเดรสแบบความแบบทรงวินเทจมากเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่า match ออกมาแล้วเป็นยังไงนะจ๊ะนี่น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวจะ match กับรองเท้าทรงบัลเล่อันนี้แล้วปีโป้อะยังใส่ถุงน่องสีแดงอยู่ มาดูกันว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบอกเลยนะว่าชุดเนี้ยใส่เป็นตรุษจีนได้เลย นี่ค่ะชุดนี้ตรุษจีนได้เลย <laughs> แดงมากแล้วก็ลองใส่กับรองเท้าสีดำอันนี้แล้วก็ใส่ถุงน่องสีแดงแล้วก็แว่นดำ เป็นไงมันจะแดงไปไหมเดี๋ยวลองเอาแบบถุงน่องออกไหมมันน่าจะดีกว่าอ่ะเอาถุงน่องออกแล้วน่าจะดีกว่านะพอไม่มีถุงน่องก็จะรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้แบบ everyday หน่อยสำหรับลุคนี้นี่ค่ะนี่ก็คือเสื้อชั่งกิโลขีดละ39 บาทราคาก็คือน่าจะไม่ถึง200สำหรับตัวนี้ ก็คือใส่ตัวเดียวจบเลยตรงเนี้ยคือมันน่ารักเนี่ยตรงเนี้ย น่ารักมากเลยอะตอนแรกอะปีโป้กะว่าจะเอาเสื้อตัวเนี้ยมาตัดแขนแล้วก็ให้เหลือแค่แบบเป็นเสื้อ crop แบบเนี้ยแต่พอมันใส่เป็นเดรสแบบนี้มันก็ได้อะมันน่ารักอะ เนี่ย ใส่เดรสอันนี้ได้เลยจบๆตัวต่อไปก็คือจะเป็นเสื้อเชิ้ตตัวนี้คือปีโป้เห็นแล้วคือชอบมากคือปีโป้เป็นคนที่ชอบเสื้อเชิ้ตแบบทิ้งตัวนะและอันนี้มันเป็นเสื้อเชิ้ตที่แบบไม่ค่อยเห็นนะทุกคนมันมีความแบบเบาแล้วก็มี detail ลูกเล่นอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวปีโป้จะใส่ให้ดูนะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะจ๊ะกับเสื้อเชิ้ตตัวนี้เดี๋ยวปีโป้คิดว่าจะเอามา match กับกระโปรงตัวนี้นะจ๊ะที่เราได้มาเหมือนกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะมาลองใส่ดูเชิ้ตมันใส่สบายมากทุกคน detail มันเป็นอย่างเงี้ยมันมีความย้วยๆตรงเนี้ยแล้วคือใส่ดีมากแต่รู้สึกว่ามันเหมือนจะ match ได้หลายแบบนะรู้สึกว่าตรงเนี้ย รู้สึกว่ามันจะใส่อย่างนี้ได้ มันจับ match อะไรอย่างเงี้ยได้อะซึ่งมีความแบบน่ารักมาก เก๋อยู่นะเดี๋ยวเราจะมา match กับรองเท้าส้นสูงอันนี้ก็แบบใส่แว่นทรงนี้ นี่เลยจริงๆพี่โป้เป็นคนชอบใส่สไตล์นี้นะเสื้อเชิ้ตใหญ่ๆแล้วก็ใส่กับกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าบูทปังๆสักหนึ่งคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่แว่นสีดำก็คือเป็น everyday look ของฉันได้เลยค่ะสำหรับลุคนี้แกผ้ามันดีมากฉันรู้สึกฉันชอบเสื้อเชิ้ตอันนี้มากเลยอะจะหาซื้อมือหนึ่งได้ไหมเนี่ย ก็คือต้องร้านมือสองค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กับกระโปรงตัวนี้ แบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแบบ เสื้อสีแดง อันนี้แล้วกันแล้วก็จะใส่คู่กับรองเท้าอันนี้ กระโปรงน่ารักมากไม่เหมือนใครด้วยเพราะว่าเป็นมือสองนะคะมันต้องเหน็บอย่างเงี้ยข้างหนึ่ง แล้วก็ทิ้งแบบเนี้ย ต้องเป็นสไตล์นี้ให้มันเห็น detail ของกระโปรงเยอะๆหน่อย ตัวสุดท้ายก็คือ เสื้อตัวนี้ มันเป็นขนแพ้ความขนมากฉันแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอามา match กับอะไรแต่เห็นว่ามันเป็นสีเขียวมันก็น่าจะเหมาะกับคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วด้วยความขนด้วยอ่ะเฮ้ยก็เลย เอามา เดี๋ยวลองมาใส่ดีว่า มันได้ไหม ถ้าไปต่างประเทศฉันว่าได้แต่ถ้าอยู่เมืองไทยฉันว่าไม่ได้เพราะมันค่อนข้างที่จะอะไรจ๊ะ อบอ้าวร้อน แต่อันเนี้ยถ้าไปต่างประเทศคือน่ารักเลยนะใส่เสื้อขนอันเนี้ยเป็นกั๊กขนเงี้ยไปต่างประเทศอะ น่ารักเลยนะเอาดีๆรักมองให้น่ารักมันก็จะน่ารักเราต้องแบบว่าสะกดจิตตัวเองว่าเฮ้ยมันน่ารักมันเก๋มันมีความแฟชั่นมันจะน่ารักทุกคน แต่ชอบความขนชอบความขนชอบความสีเขียวใส่วันคริสต์มาสก็ได้ใครแคร์แล้วก็รอบนี้ได้กางเกงยีนมาเยอะมากทุกคนกางเกงยีนแบบดีๆทั้งนั้นเลยอะอย่างอันเนี้ยก็คือได้ของ Uniqlo มาแล้วก็อันเนี้ยเป็นของ Chaps อย่างตัวเนี้ยของ Chaps แล้วก็มีอีกตัวนึงหาไม่เจอเดี๋ยวไปหยิบมาให้เป็นของรีวายจ้าก็คือตัวละมาประมาณแบบไม่เกิน300อะไรอย่างเงี้ย ทรงสวยมากปีโป้คิดว่าเดี๋ยวปีโป้จะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งปีโป้จะเอากางเกงยีนไป DIY นะจ๊ะถ้าเกิดใครชอบสาย DIY ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวปีโป้จะมา match กางเกงยีนตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูก่อนคือสีสวยมากทรงสวยมากเป็นเอวสูงที่แบบสูงได้ใจมากจริงๆอะตัวเนี้ยลองแล้วมันหลวมนิดๆแต่พอใส่แล้วคือฉันชอบเดี๋ยวฉันจะเอาไปแก้ทรงนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาใส่ match กับนี่เลยเสื้อสีแดงอันนี้เลยมันสูงอะชอบแต่ก็คือหลวมเดี๋ยวเราหาเข็มขัดมาแบบ มารัดให้มันแน่นนิดนึงอะไรเงี้ยมาแล้วกับลุคนี้กางเกงยีน ที่เราได้มาในราคาไม่ถึง300นี่จ้า พี่โป้เห็นอยู่คลิปหนึ่ง คือเพื่อนอะส่งมาให้ก็คืออันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดู ว่าเราสามารถใส่แบบนี้ได้ปะ เริ่มเลยไหม มาได้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ เอายังไงนะข้างหลังเนาะ ข้างหลังมาไขว้กัน ข้างหลังมาไขว้กัน แล้วก็ เขาทำแบบนี้ปะ นี่ <laughs> เอามาทำเป็นแบบนี้ได้แต่ลองใส่แบบเต็มๆดี ได้อยู่นะจ๊ะในการแมทกางเกงยีนให้กลายเป็นเสื้อข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ตะเบงมานเบาๆมีความเก๋มีความแฟชั่นนะแฟชั่นเลยนะอันเนี้ยใครไม่ get ก็คือไม่ get เลยอย่างงี้แกมันเลิศนี่จ้ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้ามือสองที่เราช้อปปิ้งมาจากร้านชินจูกุสาขารามอินทรากม8นะทุกคนอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่มีคนถามมาเยอะว่าร้านอยู่ที่ไหนก็คือเป็นร้าน มันเป็นร้านชินจูกุแบบเสื้อผ้ามือสองของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยขายแบบชั่งกิโลขีดละ39 บาททุกคนลองไปดูก็ได้ไป search ได้มันมีหลายสาขามากทุกคนอันนี้เป็นสาขาที่อยู่ใกล้บ้านปีโป้ปีโป้ก็เลยชอบไปสาขานี้นะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเหมือนกันก็ไปช็อปตามกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าปีโป้จะลองไปสาขาอื่นดูบ้างเผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยสาขานี้มันก็มีนะของมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ปีโป้ไปสาขาไหนแถวไหนคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวปีโป้จะอ่านแล้วก็จะลองพิจารณาดูนะจ๊ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยปีโป้ก็จะไปช็อปแทนเพื่อนๆให้นะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยบอกกันได้นะจ๊ะวันนี้ไปก่อนจ้ะบาย ฉันอยากรู้ว่า มันสามารถทำเป็นแบบสไตล์อื่นได้อีกไหม